สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งครับผมกับ ช่างชัยครับทางช่อง เวฟร้อยคาบูซ่อมขายครับผม วันนี้จะมารีวิวอาการ ของรถ เวฟครับ เวฟร้อยครับคันนี้เป็นเวฟร้อยสิบครับ นะครับเวฟร้อยสิบมันจะมีหูครับมีหูยึดตรงที่เสื้อสูบครับ เวฟร้อยสิบครับ อาการที่ว่าก็คือ เวลาสตาร์ทแล้วออกตัวครับ ออกตัวนี้กระตุกครับกระตุกยึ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 ก กระตุกยึกยึกครับผม ก็ มาดูสาเหตุกันครับว่า สาเหตุหลักมันมาเกิดเกิดจากอะไรครับก็คือ คลัตช์ครับผม ส่วนมากจะเป็นที่ คลัตช์ก้อนแล้วก็ชามคลัตช์ครับชามคลัตช์ก้อนหรือว่า เจ ดี คลัตช์ครับ ก็แล้วแต่จะเรียกครับ ชามคลัตช์ก้อนหรือว่า เจ ดี คลัตช์ครับ นี่ครับตอนนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยครับ นี่ครับนี่คือชามคลัตช์ ชามคลัตช์ก้อนหรือว่า ตัวนี้เป็น จี ดี คลัตช์ปกติครับมันจะ อ่า มันจะอยู่แบบนี้ครับคือผมเจียออกมาแล้วครับเจียออกมาแล้วคือผมจะเปลี่ยนเฉพาะแผ่นนะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะชามคลัตช์ตัวนี้ครับ เจ ดี คลัตช์จะไม่เปลี่ยนครับ เจ ดี คลัตช์จะใช้ของเดิมครับเพราะยังใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับมันจะเป็นร่องแบบนี้ครับนะครับมันเป็นร่องครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุหนึ่งสาเหตุหนึ่งครับก็คือก้อนคลัตช์ครับเห็นไหมครับ นี่คือก้อนคลัตช์มัน มันมันหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นเหล็กแล้วครับ เห็นเหล็กเลยครับ มันทำให้ระยะห่างครับ ระยะห่างของอ่า ของก้อนคลัตช์กับกับชามคลัตช์เนี่ยครับ มันห่างครับมันก่อกันไม่ดีครับก่อมั่งไม่ก่อมั่งครับคือก่อกันไม่ไม่ไม่สมดุลครับ ก่อกันไม่เต็มครับมันก็เลยเกิดอาการกระตุกครับออกตัวครับเวลาออกตัวจะยึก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 แล้วค่อยก่อครับแล้วค่อยไปครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งครับ ในการที่ รถเวฟ เวลาออกตัว หรือว่าเปลี่ยนเกียร์มันจะกระตุกครับผม ก็คือนี่ครับสาเหตุหลักเลยครับ ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนอ่า ก้อนคลัตช์แล้วก็ชามคลัตช์ครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ เจ ดี คลัตช์ครับ ถ้าเปลี่ยนจะ เจ ดี คลัตช์ด้วยก็จะแพงด้วยแพงไปหน่อยครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะชามก็จะใช้ได้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาของใหม่มาให้ดูครับผม ว่าอ่าจะเปลี่ยนของใหม่มันเป็นยังไงครับ อันนี้ของเก่าครับผมนี่ครับนี่คือของใหม่ครับผม ที่เปลี่ยนมาครับเห็นไหมครับ แผ่น ผ้าคลัตช์มันจะก็อันนี้ก็จะเยอะครับของใหม่ครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับจะหมดแล้วครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นร่องครับ ชามนี้ก็เป็นร่องครับ แต่ว่าตัวนี้ของใหม่กิ๊กครับยังเนียนๆอยู่เลยครับผม นี่ก็คือ อีกสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งครับ ที่นำมาฝาก เอฟ ซี ครับผม หรือว่า จะเป็นช่างหรือว่า ไม่ใช่ช่างครับเป็น เจ้าของรถครับจะได้รู้ไว้ประดับความรู้ครับผมว่า อาการที่รถออกตัวกระตุกหรือว่าเข้าเกียร์แล้วกระตุก สาเหตุมันเกิดจากอะไรครับผมนี่ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ